ล่าสุดเกิดอิหยังขึ้นอามะเดี่ยวแสนรักพี่น้องได้ออกมาเคลื่อนไหวโอ้โหบ่มีผู้ใดเป็นเด็กเส้นไผเด้อเพิ่นว่าซั่นแต่ว่าก่อนสิไปหน้ามาหลังคือเก่าเหมือนเดิมพยาผาน
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำที่เคารพรักสู้ผู้สู่คนมื้อนี้มาพบมาพ้อกันคือเก่าพี่น้องกับแอดมินน้อยคนเก่าคนเดิม
กับพยาผานคนโกสุริโยบ้านทามื้อนี้กลับมาโกแล้วล่ะ
กลับมาโกเลยล่ะ
แม่น
พร้อมแล้วแม่นบ่
แม่น
มาพ้อกันรอบดึกจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะเกิดอะไรขึ้นอามะเดี่ยวแสนรักหรือว่าอามะเดี่ยวลำเพลิน
อืม
Official นี่ล่ะพี่น้องได้ออกมาเคลื่อนไหวว่าจังซี่เพียงคำผานบ่มีไผเป็นเด็กเส้นไผเด้อเพิ่นว่า
อืม
แต่ละเพลงแต่ละโชว์ผู้บริหารเขามองตามความเหมาะสมรวมถึงระเบียบวินัยขาดล่ามาสายก็มีผลต่อผลงานสิมาดราม่าหายอีหยังคนตั้งใจเฮ็ดงานเขาเสียใจเด้อแบบนี้ว่าซั่นเถาะ
อ๋อ
อันนี้คือความเคลื่อนไหวของอามะเดี่ยวแสนรักเนาะพี่น้องเนาะ
ครับ
หลังจากนั้น เอฟ ซี แฟนคลับรวมถึงเฮียหน่อยเพียงคำพานได้มีการเข้ามาคอมเมนต์ใต้โพสต์นี้ของอามะเดี่ยวเฮียหน่อยวางใดยังมีคนคิดแบบนี้อยู่อีกเหรอครับเพิ่นว่า
อืม อืม
อ่าอามะเดี่ยวตอบกลับมีเยอะด้วยเพิ่นว่า
อืม
อ่าทางเฮียหน่อยเพิ่นมีการถามต่อเนาะ
อืม
ถ้าคนคิดอยู่มาอ่านเฮียแนะนำให้เอาเวลาที่คิดแบบนี้แล้วที่สิเฮ็ดให้เจ้าของทุกข์ใจเปลี่ยนเป็นพัฒนาเจ้าของดีกว่าคนเก่งอยู่ไสคนก็มองเห็นครับไม่ต้องกลัวว่าซั่นโอ้โหเรียกว่าคมทุกดอกอีหลีสำหรับเฮียหน่อยเพคำผาน
ครับผม อืม
ตามนั้นเนาะพี่น้องเนาะเป็นจังไหนเพคำผานสำหรับโพสต์นี้ของอามะเดี่ยว
โอ้โฮ อืม ก็สิว่าจั่งใดล่ะ โอ๊ยเนาะ <chuckles>
บ่มีไผเป็นเด็กเส้นไผเดอร์แต่ละเพลงแต่ละโชว์ผู้บริหารเขามองตามความเหมาะสมรวมถึงระเบียบวินัยขาดลามาสายก็มีผลต่อผลงานสีมาดราม่าหาอีหยังคนตั้งใจเฮ็ดงานเขาเสียใจเด้อแบบนี้เปรียบไปแล้วพี่น้องสำหรับสาวน้อยเนาะสาวน้อยลำเพลินโชว์สาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่ล่ะซึ่งตอนนี้ทางบอสโจเพิ่นได้มีการมอบหมายให้อามะเดี่ยวไปดูแลทางด้านของสาวน้อยลำเพลินโชว์แม่นบ่
อืม ครับ อืม
เรียกว่าสำหรับอามะเดี่ยวแสนรักผู้ใดก็ย่องเล่าเพคำผาน
ว่า
บอสโจกับซอนุชมีอามะเดี่ยวแค่คนเดียวนี่ซัมมี่
อืม ผู้จัดการอีกห้าคนพู้นว่าติ
เป็นสิบคนจังสี่ไหมถือว่าเป็นได้ทุกอย่างให้บอสโจแล้วก็ซอนุชรวมถึงเฮียหน่อยอีหลีแล้วบัดที่นี่เปรียบไปแล้วพญาผานสาวน้อยลำเพลินโชว์ก็คือเป็นองค์กรคือจังบริษัทอีกบริษัทหนึ่งหรือองค์กรอีกองค์กรหนึ่งแม่นบ่
อืม อา ครับ ครับ
การที่ผู้บริหารเพิ่นสิมอบหมายงานให้ผู้ใดนั่นหมายถึงว่าเพิ่นเบิ่งแล้วมองแล้วตามความเหมาะสมขาดล่ามาสาย
อืม อืม
คือจังเฮาเฮ็ดงานจังซี่แหมสิ้นปีมีโบนัสแม่นบ่มอบหมายงานตามผลงานอืมผลงานเจ้าดีบ่เพิ่นก็สิมีการโยนงานให้มีการมอบหมายงานให้
แม่น แม่น
บ่มีผู้บริหารผู้ใดที่เพิ่นสิลำเอียงดอกแม่นบ่ขาดลามาสายแต่โยนงานให้เต็มที่คิดว่าบ่มีพี่น้องอ้าวเป็นจังได
อืม แม่น อ้าว แต่ละหม้องแต่ละบ่อนมันก็มีเบิดนั่นล่ะเนาะพี่น้องเนาะ เกี่ยวกับเรื่องลักษณะนี้ เดี๋ยวก็ว่าผู้นั้นเด็กเส้นผู้นี้เด็กเส้น
ค่ะ
เออแต่ที่จริงแล้วก็ต้องเบิ่งตัวของเจ้าของนำ
ค่ะ
เอ่อดูที่ตัวศิลปินอันนี้คือวงหมอลำเนาะ
ค่ะ
เอ่อหมายถึงว่าถ้าสมมุติว่าผู้ใดขาดล่ามาสายแล้วเพิ่นไปมอบหน้าที่สำคัญให้มอบโชว์สำคัญให้เออพอฮอดโชว์คักๆเอาโชว์นี่บ่ได้แสดงอีกแล้วเป็นหยังศิลปินบ่มา
ศิลปินบ่มา
เออ ศิลปินตกอ่ะตกโชว์จังซี่แหม
อืม
เออแล้วก็มันก็สิเป็นจังไดมันก็หมายถึงว่าโชว์โชว์นั้นที่เขาตั้งใจเฮ็ดมันก็ไม่มีความหมาย
อืม
เออเพลงคือกัน
ค่ะ
เออเพลงนี่หลายๆคนมาเป็นหยังอ่าศิลปินผู้นั้นหัวจะมาอยู่คือได้ออกซิงเกิลผู้นี้คือได้ออกซิงเกิล
ค่ะ
เออผู้นั้นคือบ่ได้ออกซิงเกิลอยู่มาแต่โดนล่ะคือบ่ได้ออกซิงเกิลมันต้องดูความเหมาะสมหลายๆอย่างนำพัฒนาเจ้าของบ่เออเหมาะสมแล้วไปที่สิมีเพลงเป็นของเจ้าของเพราะว่าแต่ละเพลงมันมีการลงทุนเออเพลงนี่เพิ่นซื้อมานี่บ่แม่นน้อยๆบาทแล้วก็ต้องมาถ่ายเอ็มวง
ค่ะ ค่ะ
เอ็ม วี แม่นบ่ล่ะบางคนที่บอสโจเคยบอกก็คือทัศนคติ
อืม
เออเฮ็ดเพลงให้แล้วเออ
จักสิอยู่รึบ่อยู่
เพลงกำลังสิดังกำลังสินี่ศิลปินหนีเราเอากลายเป็นยากกันอีกได้บัดนี้หลายอันหลายแนวนี่ล่ะเพิ่นว่าเออเอา
อา หลายอันหลายอย่าง อ้าว
ผู้ใดได้อันใดเพิ่นมอบหมายให้ก็ดีเบิดนั่นล่ะอย่าตั้งแต่เฮ็ดตามเพิ่นเบิ่งพระเอกเข็มกมลชัยเป็นตัวอย่างพระเอกเข็มนี่ถือว่าเป็นต้นแบบของศิลปินของสาวน้อยเลยเด้เพราะว่าหยัง
ค่ะ
ตั้งจีเพิ่นเป็นพระเอกวงใหญ่แม่นบ่
อา
พ่อมีรถแห่เพิ่นส่งไปอยู่รถแห่ก็บ่ได้อิดออด
อืม
เออบางคนนี่ส่งไปรถแห่นี่ใจเสียใจแป้วเด้โอ้ยข่อยอยู่วงใหญ่แต่กี้ข่อยเคยได้มาหลายๆไปอยู่รถแห่ตายซะเนาะบัดนี้ข่อยบ่ได้คักๆแล้วมาได้
อืม
พระเอกเข็มดูดูพระเอกเข็มเป็นตัวอย่างไปอยู่
มาลัยมาลัยก็ยังตามไป
ไปอยู่รถแห่มาได้เป็นแสนเอาบ่เสียไปถามนี่เลยนี่ร้านอันธนบัตรร้อยเอ็ดนี่
อา อืม
เพิ่นเฮ็ดประจำของพระเอกเข็มกมลชัยวันทองเออนั่นล่ะเอา
อืม อืม อ้าว ก็ถือว่า
ก็ อืม
สำหรับโพสต์นี้ของอามะเดี่ยวแสนรักเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นมอบหมายงานให้
อืม
เอ่อ จั่งใด ยิ่งสาวน้อยลำเพลินโชว์ถือว่าศิลปินมีแต่เจนใหม่เด้อพะยะคำผานแม่นบ่ล่ะมีตั้งแต่เด็กน้อยรุ่นใหม่ดาวรุ่งมาแรงว่าซั่นเถาะหลายๆคนนำกันทำหน้าที่ของตัวเองตามที่ผู้บริหารเพิ่นมอบหมายให้ว่าซั่นเถาะ
อืม ครับ แล้วก็วง
โฟกัสที่หน้าที่ของเจ้าของ
เออ วงนี่
ค่ะ
วงหมอลำนี่มันเป็นวงของเพิ่น
ค่ะ
เออเพิ่นบ่เพิ่นบ่เฮ็ดให้มันเสียกันแล้วกันละแอดมินน้อย
จั่งซั้นเนาะพี่น้องเนาะก็
อืม
อ่า เชื่อว่าเพิ่นก็อาจสิเห็นมาหลายๆอย่างนั่นล่ะสำหรับอามะเดี่ยวแสนรักเพิ่นจั่งได้ออกมาเคลื่อนไหวจั่งซี้
อืม
เอฟ ซีแฟนคลับก็เข้ามาส่งกำลังใจกันหลายเนาะพะยะพานเนาะ
อืม ครับ
อ่า นอกจากเฮียหน่อยแล้ว เอฟ ซี แฟนคลับก็จั่งใดล่ะ
อืม
อ่า
เห็นดีนำ
อ่า
ก็หลายเออ
แม่นไผล่ะคือกล้าไปคิดแบบนั้นเพิ่นว่าไปก้าวก่ายงานในองค์กรเขาคักแท้โพดคักซะเพิ่นว่า
อืม อืม อืม
อ่า เป็นจั่งใดใครเก่งใครขยันคนนั้นก็ได้ผลงานไปเพิ่นว่า
อืม ครับผม
จึงต้องให้งานตามความสามารถ
อืม
อ้าวเป็นจั่งใดตอนนี้สำหรับสาวน้อยลำเพลินโชว์เนาะพะยะพานเนาะถือว่าปีนี้เป็นฤดูกาลปีแรกพี่น้องแต่ว่าคิวการคิวงานก็เข้ามาหลายคือกันพะยะคำผาน
อืม อืม
อ่านี่ล่ะเป็นภายใต้การบริหารงานของบ่ว่าสิเป็นบอสโจเฮียหน่อยซอนุชแม่นบ่
อืม
ล่ะตอนนี้เอ่อเพิ่นมอบหมายให้สำหรับอามะเดี่ยวไปดูแลเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้วันที่เท่าไหร่พญาผาน
วันนี้วันที่สิบแล้วเนาะ
มื้อนี้วันที่สิบโอ้ยผู้ใดตาดีอ่ะผู้ใดบ่
อืมโอ้ย
อ่ะ
ว่าอย่าเอาผัวตาหน่อยนะ
วันที่สิบ อ่านคิวการคิวงานเอาผู้ใดบ่เอาเมียแต่หน่อยก็อ่านให้ฟังแหน่
อืม เอามาแลกนะพี่น้องนะสำหรับสาวน้อยลำเพลินโชว์อยู่สามแยกไฟแดงตลาดนัดคลองถมมันจาคีรี
ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพญาผานเพิ่นคือไปเล่นอยู่สามแยกไฟแดง
ฮะ
หม้องอื่นบ่มีหรอบ่
สงสัยรถบ่ไหล
ฮะ
สงสัยรถบ่ไหลวะ
ไปเล่นอยู่สามแยกบ่โอ้ยมันเป็นสถานที่เพิ่นบอกซื่อๆพญาผานโอ้อืม
เออเออ เอาที่ เอาจังเลยเนาะ
เจ้าก็ไปนำข่อยเอาโลดเนาะ
จังแล้วเพื่อนเพิ่นสิกั้นไว้ซั่นบ่
เอาอ่านต่อ บ่
สามแยกไฟแดงตลาดนัดคลองถมมันจาคีรีพี่น้องอำเภอมันจาคีรีจังหวัดขอนแก่น
อืม ค่ะ
อ่าแล้ววันที่สิบเอ็ดพี่น้องอยู่พุทธมณฑลอีสานอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นคือกันพี่น้องเป็นงานของเฮียแดง
ค่ะ อืม อ
อืมืเอา
ม
ก็ถือว่า บางคนก็ถือว่างานบ่หลายดอกวงสองแต่ว่าต้องยอมรับว่านี่คือหมอลำวงใหม่
ค่ะ
อ่าหมอลำเปิดใหม่เปิดตัวใหม่งานซ้ำนี่ถือว่าสุดยอดแล้ว
ค่ะ อืม
บางวงนี่ล้มลุกคลุกคลานสามปียังตั้งหลักบ่ทันได้ได้เด้อ
ค่ะ
เออเอาเนาะเอา
อ่ะแล้วเป็นจังไดสำหรับสาวน้อยลำเพลินโชว์เนาะก่อนหน้านี้บอสโจเพิ่นออกมาเคลื่อนไหวสำหรับผู้ใดยูทูบเบอร์ช่องต่างๆแม่นบ่พญาคำผานอยากไปถ่ายการแสดงด้านหน้าเวทีตั้งแต่ทีมคอนวอยไปหอดเลยตั้งเวทีจนว่าเตยล่าสอดแจ้งเพิ่นว่าไปถ่ายได้เลยแม่นบ่
อืม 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 อืม
ก่อนหน้านี้แอดมินหน่อยจำได้อยู่สำหรับผู้ใด
อืม
สายหมอลำยูทูบเบอร์ช่องต่างๆอยากไปถ่ายว่าสั่นเถาะ
อืม อืม
เฉพาะสาวน้อยลำเพลินโชว์เด้
อืม
แม่นบ่พญาผาน
ครับผม
แม่นบ่
อืมเอา
อ้าวจังสันเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้พอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ